สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับเล่นอยู่ในเกม Red Dead อีกเช่นเคยนะครับ ก็วันนี้ผมจะมาทำ challenge ครับ นักล่าสัตว์ขั้นที่ 8 นะ ก็เงื่อนไขในการผ่านนะครับ เราต้องจับปลาโดยที่ไม่ใช้คันเบ็ดนะครับ 3 ตัวนะ ก็ตอนนี้ผมอยู่ทาง ตอนเหนือนะครับของแผนที่นะใกล้ๆกับ เขตป่าสงวนนะของอินเดียแดงนะตอนนี้ ก็มันจะอยู่ทางเหนือ ของเมืองเวเลนไทน์นะครับ เนี่ยใกล้ๆแคมป์ที่เราชอบไปทำ challenge สู้กับพวกโอดิสคอร์นี่ครับมันจะอยู่ตรง ตัวนี้น่าจะเป็นตัว G นะมันจะไม่แกนน่าจะอ่านว่าแกนิสพาร์นะครับ แกนิสพาร์โอเคตรงนี้มันจะมีน้ำตกอยู่นะครับเนี่ยบนทางรถไฟเนี่ย นี่ตรงนี้เลยครับ เดี๋ยวเราจะไปตรงน้ำตกกัน ที่ผมเลือกมาทำ challenge ตรงจุดนี้ก็เพราะว่า
That's my boy.
น้ำตกตรงนี้มันชอบมีปลา ตกลงมาจากน้ำตกแล้วก็แค่เก็บมันนะแค่นั้นก็ผ่านละ
How you doing, boy?
ไปทีนี้ก็เลาะเข้าไปในน้ำตกได้เลยครับ เย้ยกล้อหน่อย <laughs> ขี่ม้าดีๆนะครับเดี๋ยวตก โอเคครับโอ้โหนี่ครับพอมาถึง แซลมอนเกลือเลยฮะ <laughs> โอเคมาฉันจะ เอานายไปทำอาหารต่อเอง โอเคครับได้1ตัวแล้วครับ มาถึงไม่ทันไรได้ปลาแล้วฮะ โอ้ครับตัวที่2ครับ เก็บเลย โอเคครับตัวที่3ครับเรียบร้อยครับ ผ่าน challenge ครับเรียบร้อย <laughs> เป็น challenge ที่สะดวกมากๆเลยนะครับ จริงๆเราไม่ต้องเดินทางมาไกลถึงขนาดนี้ก็ได้นะครับจริงๆเราใช้พวกระเบิดหรือว่า อย่างอื่นทำก็ได้แต่ว่าผมว่ามันตรงนี้มันก็แค่ขี่ม้ามาแล้วก็หยิบปลาแค่นั้นเองฮะง่ายสะดวกนิดเดียวเอง โอเคครับ แล้วพบกันใหม่ EP หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ